จับตาให้ดีนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีธุรกิจดาวร่วงนะครับ หรือธุรกิจที่ไปต่อไม่ได้ในโลกอนาคตเนี่ยกำลังเปลี่ยนมือครับทำธุรกิจไม่รุ่งไม่รอดไม่เป็นไรครับ ขายที่ดินอาจจะรวยกว่าก็ได้ เกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้เล่าให้ฟังครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัดลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ มั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินฉบับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะฮะนี่คือสัมมนาที่ดีที่สุดของผมนะครับการันตีด้วยผู้เรียนเนี่ยนับพันคนเลยทีเดียวนะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับ
สิ่งที่ทุกคนนะครับผมคีมาผมนักลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แล้วก็เจ้าของหนังสือที่ชื่อว่าความลับอสังหาที่คนรวยไม่เคยบอกคุณครับคุณอยู่ช่อง Property Expert Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องอสังหาริมทรัพย์ถ้าคุณรักอสังหาเนี่ยเราคือเพื่อนกันนะครับในคลิปนี้ชวนคุยเรื่องของการเปลี่ยนมือที่ดินครั้งสำคัญในบริเวณใจกลางกรุงนะครับอันเนื่องมาจากว่าธุรกิจดั้งเดิมเจ้าของเก่าเนี่ยแหมไปต่อได้ยากมีแรงกดดันด้านการเปลี่ยนผ่านเชิงเศรษฐกิจโควิดนะครับรวมถึงภาษีที่ดินอีกด้วยครับจากการรายงานของทางไทยรัฐเนี่ยก็บอกว่ามีปั๊มน้ำมันนะครับแล้วก็โรงเรียนเอกชนกลางกรุงหลายเจ้าเลยนะที่มีการปิดกิจการครับแล้วก็นำมาซึ่งการขายที่ดินเยอะแยะมากมายแต่ต้องอย่าลืมว่าธุรกิจ2แบบนี้นะครับโรงเรียนเอกชนก็ตามหรือปั๊มน้ำมันเองก็ตามเนี่ยมีที่ดินค่อนข้างเยอะครับอย่างเช่นปั๊มน้ำมันเนี่ยก็เรียกว่าขนาดพอเหมาะพอเจาะเลยนะครับสัก1ไร่2ไร่3ไร่โดยไซซิ่งขนาดนี้มันก็เหมาะกับการพัฒนาโครงการนะครับจำพวกทั้งคอนโดมิเนียมนะครับโรงแรมตึกสูงเนี่ยถือว่าเข้าแก๊ปเลยนะครับซึ่งแตกต่างจากที่ที่เป็นแปลงเล็กๆเนี่ยคือทำตึกสูงไม่ได้ถ้าปั๊มน้ำมันนะครับที่อยู่บริเวณใจกลางเมืองเนี่ยเป็นหนึ่งในธุรกิจที่ถูกขายเป็นที่ดินกับพวกคอนโดเยอะที่สุดครับตัวอย่างเช่นปั๊มยี่ห้อสีแดงเจ้าหนึ่งที่อยู่ตรงบริเวณ BTS เพลินจิตเลยเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยก็กลายเป็นโรงแรมหรูเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ได้บอกเลยว่าปั๊มน้ำมันใจกลางเมืองสาทรเพลินจงเพลินจิตในกลางเมืองนี่นะครับหลังๆเนี่ยก็เริ่มแปรเปลี่ยนนะครับเป็นตึกสูงคอนโดโรงแรมกันทั้งนั้นครับเพราะว่าแหมขายที่ดินเนี่ยรวยกว่าเยอะครับบอกเลยว่าตารางวาเนี่ยนะครับหลักล้านครับ1ไร่เนี่ยก็คือ400ตารางวานะครับหรือว่าตีกลมๆก็คืออย่างน้อยเนี่ยไร่ละ400ล้านบาทแต่ตรงเพลินจิตเนี่ยผมว่าต้องมี2ล้านบาทต่อตารางวานะครับถ้ามี5ไร่นะครับก็เล่นไปแล้ว 4,000 ล้านบาทอีกทั้งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าในอนาคตนี่นะครับรถไฟฟ้าจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นหรือไม่บางคนก็มองว่าธุรกิจปั๊มน้ำมันเป็นธุรกิจดาวร่วงเป็น sunset ทำแล้วเริ่มไม่ค่อยคุ้มเรื่องของเวลาแล้วก็ต้นทุนนะครับก็ขายไปอาจจะกำไรกว่าก็ได้ครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องไปเดือดร้อนแทนเจ้าของธุรกิจนะครับแหมบางครั้งค้าขายมานานกำไรก็เยอะแล้วนะฮะแถมขายที่ดินเนี่ยอาจจะกำไรมากกว่าทำปั๊มน้ำมันเองก็เป็นไปได้และนี่คือเสน่ห์ของอสังหาริมทรัพย์นะครับต่อให้ธุรกิจของคุณไปลุ่มๆดอนๆเอากำไรส่งลูกเรียนจ่ายส่งแบงก์เนี่ยนะครับสุดท้ายอาจจะมีเงินก้อนใหญ่อยู่ที่ที่ดินก็เป็นไปได้ครับแต่อีกในธุรกิจที่เป็นดาวร่วงเหมือนกันนะครับรวมถึงเนี่ยเป็นธุรกิจที่อยู่ใจกลางเมืองและมีพื้นที่ดินค่อนข้างเยอะนั่นคือโรงเรียนนั่นเองครับหลายคนก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ไม่มีเทรนด์เรื่องของการเกิดของเด็กใหม่ๆเนี่ยลดน้อยถอยลงไป พอเด็กเกิดน้อยนี่ครับก็ส่งผลให้โรงเรียนเนี่ยนะฮะจำเป็นต้องแย่งชิงเด็กกันด้วยนะและถ้าโรงเรียนไหนเนี่ยนะครับไม่สอนแบบตอบโจทย์ตลาดในยุคสมัยนั้นเนี่ยก็เรียกว่าอยู่ได้ค่อนข้างยากนะครับมีการวิจัยกันด้วยนะครับว่าในอนาคตเนี่ยโรงเรียนใหญ่ๆมหาลัยใหญ่ๆเนี่ยอนาคตอาจจะเป็นเพียงแค่พิพิธภัณฑ์เองก็เป็นไปได้ก็คือไม่ได้ต้องมาเรียนกันนะครับเป็นพิพิธภัณฑ์นะฮะใจกลางกรุงเนี่ยนะครับเมื่อปีที่แล้วเนี่ยก็มีเหมือนกันนะนั่นคือโรงเรียนนาฏศิลป์สัมพันธ์นะครับซึ่งสอนเกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยอะไรแบบนี้ครับประกาศขายฮะซึ่งอายุอานามเนี่ยไม่ธรรมดานะครับ100 ปีครับซึ่งโรงเรียนที่มีอายุไปถึง100 ปีเนี่ยและเป็นโรงเรียนเก่าแก่แบบนี้นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าที่ดินของโรงเรียนอยู่ใจกลางเมืองจริงๆครับที่ตั้งของโรงเรียนนาฏศิลป์สัมพันธ์นะครับอยู่ตรงเขตดุสิตนั่นเองนะก็ค่อนข้างใกล้นะครับกับตัวเมืองเก่าในบริเวณราชวังนั่นเองถึงแม้ว่าโซนดุสิตนี่นะครับจะไม่ได้เจริญรุ่งเรืองเหมือนแถบประทุมวันเหมือนสีลมสาทรที่ราคาต่อตารางวาเนี่ยไปเป็น2ล้านบาทก็ตามนะครับแต่ว่าก็ด้วยความที่เป็นโซนเก่าแก่แล้วก็อยู่ใกล้เมืองนะไปไหนมาไหนเนี่ยค่อนข้างสะดวกครับเต็มด้วยโรงเรียนชื่อดังมากมายในแถบนี้นะฮะลองทายสิครับว่าราคาเนี่ยนะครับ100 กว่าปีเนี่ยจะขึ้นไปเท่าไหร่ซึ่งขนาดที่ดินของที่นี่นะครับอยู่ที่ 174.9 ตารางวาครับก็ไม่ได้ถึง2งานดีนะก็เกือบครึ่งไร่เอาคร่าวๆครับขายพร้อมบ้าน2ชั้นแล้วก็อาคาร4ชั้นนะครับพื้นที่สอนเนี่ยรวมๆนะฮะ 1,000 ตารางเมตรน่าสนใจคือว่าหน้ากว้าง 25 เมตรนะครับลึก 22 เมตรก็เรียกว่าเป็นไซส์พิมพ์นิยมนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมเกือบจะจัตุรัสเลยนะเขาเรียกว่าทำการจัดรูปแบบอสังหา product อะไรค่อนข้างง่ายครับก็ไม่ไกลจาก BTS ตรงแถบพญาไทนะครับรวมถึงใกล้ทั้งโรงพยาบาลรามาด้วยโรงพยาบาลวชิรพยาบาลกรมสรรพสามิตมหาลัยสวนดุสิตและก็โรงเรียนจิตรลดาครับซึ่งทำเลดีแบบนี้นะครับราคาเนี่ยขายอยู่ที่85 ล้านบาทนะก็ถ้าคิดเป็นราคาที่ดินอย่างเดียวนี่นะครับก็ประมาณตารางวาละ 190,000 ครับก็เรียกว่าไม่ได้ถูกไม่ได้แพงอะไรครับก็ต้องยอมรับว่าข่าวนี้ออกไปนี่นะครับศิษย์เก่าเนี่ยก็ใจหายกันเป็นแถวเลยนะแล้วก็แบบรำลึกถึงอดีตนะครับซึ่งเข้าใจเนาะอาคารเก่าๆอสังหาเก่าๆเนี่ยมันมีเรื่องราวเชิงความทรงจำอะไรเยอะด้วยนะครับอาจจะมองในเชิงของตัวเลขกำไรเนี่ยแหมมันก็อาจจะไม่ได้ครับยิ่งเป็นโรงเรียนด้วยนะยิ่งไปกันใหญ่ครับยกอย่างเช่นตัวสกาล่าเองก็ตามนะครับที่ล่าสุดเนี่ยก็ทำการทุบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะถือว่าเป็นหนึ่งในโรงภาพยนตร์ที่มีสถาปัตยกรรมที่งดงามที่สุดในประเทศไทยแห่งหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับทำให้หนุ่มสาวในสมัยรุ่นนั้นเนี่ยนะครับต่างแสดงความคิดถึงกันเป็นอย่างยิ่งนะรวมถึงนะครับมีการต่อต้านเลยนะว่าอย่าทุบเลยนะครับเอาไปทำเงินแหมแต่มันเทียบไม่ได้กับเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับอันนี้ก็ว่ากันไปนะครับต้องบอกเลยว่าอสังหาริมทรัพย์มันก็เป็นทุนนิยมประมาณหนึ่งนะใครที่สามารถจะพัฒนาโครงการในพื้นที่ตรงนี้ได้ดีกว่าเนี่ยก็จะได้รับการประมูลไปนะครับแต่ถ้าหากพูดถึงนะครับเรื่องราวของโรงเรียนระดับตำนานเนี่ยที่มีอายุเป็นหลักเกือบจะ100 ปีเนี่ยต้องนึกถึงโรงเรียนนี้เลยครับนั่นคือโรงเรียนวรรณวิทย์ครับโรงเรียนวรรณวิทย์เนี่ยนะครับอยู่ใจกลางสุขุมวิทนะครับแถว BTS นานาเลยนะเรียกว่าห่างจากตัว BTS เนี่ยไม่กี่ร้อยเมตรเท่านั้นและมีอายุยาวนานกว่า 75 ปีเลยนะครับซึ่งก็เปิดสอนกันมายาวนานมากๆนะครับแล้วก็ปิดตัวในที่สุดนะครับเมื่อประมาณในปี 2565 นะก็คือช่วงหลังโควิดเล็กน้อยครับหลายคนเคยได้เห็นได้ยินเรื่องราวของโรงเรียนนี้กันมาไม่มากก็น้อยนะครับจากสปอตโฆษณาต่างๆนะของทาง 7-Eleven ซึ่งโรงเรียนนี้มีความตั้งใจในการก่อตั้งขึ้นมาเพื่อจะให้เด็กนะครับที่อยู่ในบริเวณนี้ที่มีรายได้น้อยๆเนี่ยสามารถที่จะมีการศึกษาที่ดีนะครับซึ่งผู้ก่อตั้งต้องบอกเลยว่าจิตใจเนี่ยเป็นครูอย่างสุดยอดเลยครับซึ่งอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนแห่งนี้นะครับก็คือหม่อมราชวงศ์รุจีสมรสุขสวัสดิ์นะครับผู้เป็นเสาหลักของโรงเรียนวรรณวิทย์เนี่ยมาอย่างช้านานครับก็มารับช่วงต่อโรงเรียนวรรณวิทย์เนี่ยจากมารดานั่นเองนะครับแล้วมีปณิธานในการที่จะให้โรงเรียนนี้ดูแลนักเรียนนะฮะที่มีรายได้น้อยมีความตั้งใจจะเก็บค่าโรงเรียนให้ได้ถูกที่สุดนะครับก็ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เก็บค่าโรงเรียนเพียงแค่เทอมละ 1,000 บาทเท่านั้นครับ 1,000 บาททุกท่านฟังไม่ผิดอยู่แล้วครับแต่อย่างทุกคนครับว่าแหมโรงเรียนนี่นะครับก็ต้องใช้ค่าใช้จ่ายในการดูแลทั้งครูทั้งนักเรียนค่อนข้างเยอะ 1,000 บาทเนี่ยมันก็ไม่ได้พอนะครับก็มีรายได้จากการมีที่เขียนหนังสือนั่นเองครับก็ถือว่าท่านเนี่ยนะครับเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญคนหนึ่งของประเทศเลยนะครับซึ่งท่านเนี่ยได้ถึงแก่อนิจกรรมแล้วนะครับในวันที่ 4 พค 2565 นั่นเองหลายคนคงรู้อยู่นะครับว่าทำเลที่ดินที่ดีแบบนี้เนี่ยพื้นที่ถึง 2 ไร่เลยนะครับอยู่บริเวณใจกลางเมืองนะใกล้กับ BTS นานาตรงนี้เนี่ยก็มีคนมาเที่ยวเล้าเที่ยวขื่อค่อนข้างเยอะนะครับมาขอซื้อที่ดินตรงนี้โดยเสนอให้ตารางวาละ1ล้านบาทเชียวนะครับซึ่ง1ล้านบาทต่อตารางวาเนี่ยก็คือไร่ละ400ล้านบาทนั่นเองนะแต่นี่คือในอดีตนะครับปัจจุบันเนี่ยอาจจะขึ้นไปถึง2ล้านบาทต่อตารางวาก็ได้ครับหลังจากที่โรงเรียนเนี่ยได้ปิดตัวลงนะครับรวมถึงขาดผู้อำนวยการคนสำคัญนะขาดเสาหลักของโรงเรียนเนี่ยก็ได้มีการพิจารณานะครับการจะทำให้ที่ดินแปลงนี้เนี่ยเกิดผลประโยชน์อะไรที่มากขึ้นก็ต้องยอมรับว่าในช่วงโควิดนี่นะครับมันค่อนข้างเดือดจริงๆนะเรื่องของโรงเรียนเนี่ยรายได้ค่อนข้างที่จะจำกัดน้อยอยู่แล้วนะครับพอเกิดโควิดปุ๊บนักเรียนอาจจะกระทบนะครับไม่มีเงินจ่ายแล้วก็ทนขาดทุนมาหลายปีสุดท้ายเนี่ยก็อาจจะไปต่อไม่ไหวจะทำให้ต้องปิดโรงเรียนในที่สุดครับพอโรงเรียนเนี่ยปิดตัวปุ๊บนะครับทายาทเนี่ยนะก็ทำตามความตั้งใจของบรรพบุรุษนะครับก็คือจะไม่ได้ขายที่ดินแปลงนี้ให้กับนักลงทุนซึ่งโรงเรียนเนี่ยห่างจาก BTS เพียงแค่ 200-300 เมตรเท่านั้นนะครับและรอบข้างเนี่ยเต็มไปด้วยตัวตึกสูงทั้งนั้นเลยซึ่งที่ดินบริเวณสุขุมวิทตอนต้นตรงแถวนี้นี่นะครับราคาเนี่ยนะก็ประมาณวาละ2ล้านบาทนะครับซึ่งตรงนี้เข้าซอยอาจจะลดหลั่นลงไปนะแต่ผมตีคร่าวๆก็ได้ครับถ้าวาละ2ล้านเนี่ยก็คือไร่ละ800ล้านบาทนะครับถ้าตีไป2ไร่ก็ประมาณ 1,600 ล้านบาทครับแต่ที่บอกครับว่าด้วยความตั้งใจของทางบรรพบุรุษนะครับซึ่งไม่อยากให้ขายที่ดินแปลงนี้เนี่ยให้กับนายทุนนะก็เลยทำการที่จะปล่อยเช่านะครับอันนี้เป็นยังไงเมื่อปี 2565 นะครับผู้ที่ดูแลนี่คือตัว CBRE นั่นเองนะการประเมินที่ดินเบื้องต้นเนี่ยก็บอกว่าแปลงนี้เนี่ยเหมาะกับการทำเป็นโรงแรมนะครับซึ่งก็มองว่าเป็นการที่ลงตัวนะครับเพราะว่าเป็นที่มรดกเนี่ยนะครับก็มีการปณิธานว่าไม่อยากให้ขายเนาะก็ทางออกก็เป็นการเช่าอันนี้ก็โอเคนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่วินวินกันทุกฝ่ายครับสรุปเรื่องราวเหล่านี้ก็คือว่าอสังหานี่นะครับก็มาพร้อมกับเรื่องราวนะเพราะว่าอายุของเขาเนี่ยมัน อยู่มาเป็น 10 เป็นร้อยปีนะครับผ่านเรื่องราวกันมากมาย ทั้งเป็นธุรกิจด้วยนะที่เป็นธุรกิจกับโรงเรียนการศึกษาเนี่ยมันมีความผูกพันของคนหลายคนนะครับก็แหมขนาดเป็นสกาล่าเป็นโรงหนังคนยังผูกพันเนี่ยที่เป็นโรงเรียนเนี่ยมันยิ่งกว่านั้นเยอะนะครับตอนที่โรงเรียนปิดตัวเนี่ยมีหนี้อยู่ก้อนนึงศิษย์เก่าเนี่ยรวมเงินกันปลดหนี้ให้โรงเรียนด้วยนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างซึ้งใจนะครับแต่โลกนี้เนี่ยไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนนะมีมาก็มีไปอสังหาก็เป็นเพียงแค่เครื่องมือหนึ่งนะครับที่สะท้อนต่อความต้องการของคนในพื้นที่นั้นๆที่เหมาะสมนะครับและนี่คือเรื่องราวของการเปลี่ยนมือทางอสังหาริมทรัพย์ใจกลางเมืองนะครับเรื่องด้วยของธุรกิจเทรนด์ที่เปลี่ยนไปภาษีที่ดินที่เพิ่มสูงขึ้นถ้าเจ้าของเก่าเนี่ยไม่สามารถที่จะใช้พื้นที่ตรงนี้ได้อย่างครบถ้วนสมบูรณ์ทันตัวของภาษีนะครับรวมถึงสร้างกำไรได้คุ้มค่ากับพื้นที่ดินที่มันแพงขึ้นอย่างนี้เนี่ยการขายก็อาจจะเป็นทางเลือกที่ไม่เลวนะครับก็ขายเพื่อให้ใครสักคนหนึ่งที่เขามั่นใจในการทำอะไรตรงนี้ให้เกิดศักยภาพสูงสุดด้วย Product ที่มันแมทช์กับพื้นที่นั้นๆนะครับเช่นเป็นโรงแรมเป็นคอนโดเป็นหอพักอะไรก็ว่ากันไปการเปลี่ยนมือมันจึงเกิดขึ้นทำให้เมืองโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้นด้วยครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับถ้าชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์ติดตามช่อง Property Expert Live ด้วยนะครับและขอเวลา1วินาทีนะกดติดตามช่องนี้ให้ถึง1ล้าน sub ไปเลยครับ subscribe ตามจะฟังความรู้ข้อมูลเชิงลึกเนี่ยผมมีสัมมนาชื่อว่ามั่งคั่งด้วยอสังหาโดยใช้ระบบการเงินสำหรับคนที่ไม่ชอบเสี่ยงนะรุ่นต่อไปเนี่ยรุ่นที่ 20 แล้วนะครับสมัครกันให้ทันให้เยอะเลยครับ add มาที่ add ไลน์คิม Property Live เป็นสำหรับ2วันนะครับขอบคุณทุกคนที่เจอคลิปหน้าสุดท้ายที่นั่นกว่าก็รวยก่อนสวัสดีครับ
อยากมั่งคั่งแต่ก็ไม่ชอบความเสี่ยง อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่รู้ที่จะสร้างเงินทำเงินในต่างจังหวัด ลงทุนอะไรได้บ้าง คอร์สนี้เนี่ยเหมาะกับคุณครับ ส่วนตัวผมนะครับมีความถนัดในด้านของการซื้อได้ราคาถูกครับเพิ่มมูลค่า ข้อได้เหมาะคน 4 ประเภทด้วยกันนะครับคือคนแรกเนี่ยคือคนที่มีเครดิตที่ดีอยู่แล้วทำงานประจำมีการสร้างเครดิตสร้าง statement อย่างดี แต่ก็ไม่รู้จะดึงพลังตรงนี้เข้ามาได้อย่างไร และข้อ2นะครับคนที่มีธุรกิจมีรายได้ที่ดีอยู่แล้วเนี่ยแต่บางครั้งคุณสร้างเครดิตไม่เป็นสร้าง statement ไม่เป็นเนี่ยทำให้คุณกู้ได้น้อยกว่าที่ควรจะเป็นนะครับ3นะครับคือคนที่มีเงินอยู่แล้วเนี่ยแต่ต้องการหาการลงทุนที่ทำให้เราเนี่ยนอนหลับได้นะครับหรือเป็นคนที่มีไอเดียธุรกิจในการที่จะ on top ลงไปในอสังหาริมทรัพย์เพื่อเพิ่มมูลค่าสิ่งนั้นนะฮะและเป็นคอร์สตัวเต็มที่คุณเรียนจบแล้วเนี่ยสามารถจะลงทุนได้ทันทีนะครับและสุดท้ายนะครับคอร์สนี้เนี่ยการันตีความพึงพอใจนะครับถ้าเรียนแล้วไม่พอใจไม่ได้ประโยชน์อะไรเนี่ยสามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนแบบ 100% เลยครับผมตั้งใจทำแล้วก็ออกแบบมากๆนะครับและมั่นใจได้เลยว่าจะตอบโจทย์เพื่อนๆทุกคนที่ต้องการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์แบบไม่ชอบความเสี่ยงนะฮะถ้าใครสนใจเนี่ยสามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่ @kimpropertylive นะครับหวังว่าจะเจอทุกคนในสัมมนานะครับขอบคุณครับ